ขอเสียงตบมือให้กับนิวแคโรที่แฟนผีหลายๆคนชอบพูดถึงกันหน่อยครับ มันจะมีอะไรสักอย่างในเกมเนี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะคือทำไมแมนยูกับลิเวอร์พูลมันชอบมีอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกันอยู่ก็ไม่รู้อะ เหมือนมันถูกตั้งใจอะไรสักอย่างมาให้มันมาเจอเรดดิ้งอะ และคือเรดดิ้งแม่งคือ มีแอนดี้คาโรตัวจริง <laughs> เออผมว่ากลัวอย่างเดียวเลยกลัวว่าแอนดี้แคโรเนี่ย แม่งจะโหม่งเข้าแล้วก็ มีดาวมีคอนเทนต์ตอนเช้าอ่ะแล้วถ้าตกรอบแมนยูตกรอบเพราะแอนดี้แคโรนะ ชิบหายจริงๆนะแทบจะปิดโซเชียลหนีเลยนะถ้าเจอแอนดี้แคโรตัวจริงเนี่ยเพราะว่าเด็กผีอ่ะไปล้อนูนเยสเขาไปเยอะด้วยไงว่าเป็น นิวแคโร คือแล้วมันมัน มันมีลางสังหรณ์อะเออผมผมคือ คือถ้ามองว่าแมนยูชนะเรดดิ้งไหมมันก็เหนือกว่าแหละ แต่ทำไมต้องมาเจอเรดดิ้งที่แม่งมีแอนดี้แคโรวะ <laughs> จริงไหมเนี่ยแล้วแล้วคือ ดูทรงแล้วเนี่ย แล้วไบรตันเตะกับลิเวอร์พูลอ่ะแล้วถ้าลิเวอร์พูลชนะตั้งแต่หัวค่ำอ่ะ หัวฟูดูบอลเนี่ยนั่งแข้งแน่นอนคืนนี้คือแล้วก็คงแบบลุ้นนะว่า ประมาณว่า มึงเจอแอนดี้แคโรตัวจริงยิงแน่ไอ้พวกเด็กผีคือแบบช่วงนี้หัวฟูเขาจะเงียบๆหน่อยนะเงียบๆหน่อยช่วงแบบ ทีมเขากระท่อนกระแท่นนิดนึงก็กำลังสร้างทีมกำลังสร้างเออพูดอย่างนี้ดีกว่า